คนเราไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันเพื่อเอาชนะในทุกเรื่อง ถอยสักก้าว คลื่นลมจะได้สงบ เพราะน้ำที่ใสสะอาดเกินไปอาจไร้ปลา คนที่ชัดเจนและตรงเกินไปในทุกเรื่องอาจไร้เพื่อน ทะเลาะกันในครอบครัว ต่อให้ชนะความผูกพันก็หมดไป ทะเลาะกับคนรัก ต่อให้ชนะความรักก็จืดจางไป ทะเลาะกับเพื่อนต่อให้ชนะมิตรภาพก็สูญหายไป ทะเลาะกันเพราะเหตุผลที่เสียหายคือความสัมพันธ์ สีดำก็คือสีดำ สีขาวก็คือสีขาว ให้โลกเป็นผู้พิสูจน์เถอะ วางอคติและความยึดติดของตนลงเสีย คุณก็จะกลายเป็นคนใจกว้างขึ้นมาในทันที ขอเจริญพร